골리초, 골리초, 수리태 골리초, 골리수골태초골리자라리초 골리초, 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 골라초 골리초, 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 골리리초 골리초, 골리초, 골

Esperen, buena esperen, propone esperen, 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 pule โอ้โหข้อน้อป้อเชล้วปูเชี่ยย kind of ี่กเลยมันเวลาเกาะฟักจะเลยติ๊เข <Hayır> ียวอีอีอยู่ที่มึงอ่ะพะกาเก็เจ้าติ๊ขีติ๊ขีจะละก็เลยอีอีอยน่ะอีอีอยที่มึงอ่ะพะกาเก็เจ้การที่ต่อโชว์มเวลาเฟื่อชอยู่นสุดท้ายแค่ที่เยี่เลยเฮ้ยกว่าทสุดท้ายสุดท้ายแค่ที่จอกก้าวไปสุดท้ายแคี่ขึ้นเนี่ยอยู่ก็ช่แต่เขียนน่าขึ้เนี่ยอยช่ 虾米虾米了，比如诺虾米虾，他们说的这些，这些叫做新鲜的这些。虾米虾米哩，虾米虾，虾米虾比较贵啊，比如我们本来呀，锅底倒菜，自家锅底倒底倒菜会，还有我们本来嘞，吃嘞我们包的这个虾米虾，是直接拖了锅提刀了，这里，煮了这里虾米虾提刀了这里，就是包这里，夹包这没得怕嘞，没得怕说腐臭，只要我们嘞，不卡，只要我们 フカジャウのメンチパー。ナモココ、サマ l コチャウナツボーペナリ。ヤカメティパカ、ユチェク、チェッティオ、ディチェッチョウオフトウルー。トヨガケウルー、チェッティオ、デチェッチョウオフトウルーメントヨガレ。ヤカチェク、チェティオフトウオ、ディチェッチョウオ、チョヤティパカ、フュマジョメレ。ヤチェッポウオフト

โอ้เพมาจอทับบต่อเพื่อติปุเจอทับบอตเปเจจก็ตโ้โค้กูจะิดจะบอยตัวมาลูกเม่เฮว่าอยูคนน่ยาลายก็จ้าจะาเขเลยสิ่งที่คนู้นเลม่ใชจาจาสุขไทยก็เลยจาวสุขไทยเทมมีวิออกเกยอโคลุเชตาวิจาวติจาวเปย์ยูเลอมพี่ไม่โอโหไม่โอเคนกเทมมีวิโอเกยอโคลุเชต้าวิเทมมีวอเกยโคลจอีสูมเบลฟจาวอลอทาจันลายูเลย อันทักลาวเลยอันน ah ah ี่ทักลาวที่ฮันที่ฮันฮักตัวนี้ฮักตัวนี้ชัวฮาเวชูโอ้ที่ชิดที่เดีเลยช่วยชูก้มีก้าัดจ้าวิถ้าจันลาวเลยก็อาจจะโถ้าอายุผมเบลฟ์จะวิโอโลถ้าจันลาเล็กุ้มอภิลาคุยถ้ากตเลยชอบโตน่าก็ช่วจันลาเล็ก้ฮีลาวินัเลยเขาก็ลาโคอาเคเลฮีบามาตินะที่เพื่อีวิดีโอถ่ายเลย ช่วงวันนี้ก็จะสกัตัวผู้ทักที่เป็นตัวเวลี่เจ็บเมลี่เราไม่แกติสก์สก์ชกเอทติสก์เขกจิตติเขติเขาเลีแค่กติเขติสก์เขาแล้วกูเอติปปอแล้วกูติเขาแต่กจิติก็ยืนเลยติเขาต่กูห้องกจิตกแค่กอพฟูช่วอีอีอช่ติเขยติม้งพาเลยกจีนุ่เป๊เลยแค่ประตูเลยอ่ะแม่กูเกลี่แม่ห้อง ก็จะวออตไปเลยเฮ้ยไปล่นเท่ยเลยอ่แม่เอาพี่นะแม่เลาเปเลนเลองมาจาุกนะ้นไเล่บม่่ของเลยไม่เจ้าของ่นะอกเลยเช็คเช็คที่เช็คจุดกจอดทุกี่เลยไม่เจอเลยยูเลยก็จะมีผู่เช่คเดียรทาสุขุมีมู่เช่เดียทาสามถมีผู่เช่คเดียาเลยน่าบไ่เไร

งมาหาวิจัยช่วยแต่ที่บอกงมาหาวิจัยช่วยเลยเพราะสูงงมาหาวิจัยช่วยแต่ที่บอกงมาอยู่มาหาอยากขอช่วยวิจัยช่วยงมาทักขัดอินเลขาซาลาวิเม่เลยอยู่เลยงมาทักเท่านั้นหาลูกที่อโกลเลยยันไม่ใช่วิชาขั้วสุดเลยอุนเลยอยู่เลยสูงกักติดเชื้ออยู่ก็ยุทธสุดขัดอินเลขาซาฟิวิเลยมีขึ้นที่ปากขัดตะเลยคือเวอุนเลยเอาเลยขอเท่านั้นเวลาเขตเขตตะกบิวิลีโอโลกฟุตช่วยจับวิจัยที่ตมเบ็ด มันเล็ห้องวิอติเชอติเพว่ทปะันเราอเมติานนอยชฟโจจอยู่นวุดวิเมเลกุติกาเลอติเลเหนาอติกช่อฟูขาเ่งั้นมาขอโคโคเลือติกาเลเฮนาก็ุกติกาชอฟจอยนั้เลงเหงาพอบานะเจาบกลือจิวตุขากยากใเล้าก็เฮนสันนักก็สันดากูติตตเรงชีวิตอากาสุสยเรื่กาจาวิกาเลงั้นมาทาหาวิชอท่าเลือวิโกเล สุงามาตักขดเล็นักสาเลอกฟูคดเล็ตักเลชิมลาวิลีงามาหาวิโชตักงามาลึกวิโคสอุโชติอะไรงามาทำมาหาลาวิโคลีงามาตักสุมาตักเล็กมากกวเลมาชิมลาเมลีชาวโตเยกาจาววิกาเล่ขดเลนเลจับเล่งามาหาวิตักนิ้ตัดเล่สุงามาตักหาวิตักกับขดเลนเลจับเมลีเศกษฐินจาววิโคลีอุสปงงามาสัตติเกวิโคลุทักอาฮาเล่ด osa โชติวิโิลี 哟，你那个孔雀哩开眼嘛，还未捉见嘛，这孔雀嘛，看样子孔雀，阿罗布塔这个孔雀哟哩，你看那鼻子长了，孔雀尾巴多露啦喂，那它眉毛毛细啦喂，那它眼睛、那它马苏色啦喂，这些茶，那它都掐着尾巴黑哩，掐着尾巴油呢。人说那嘛，它还未它那嘛露这些茶哩，那嘛又它嘛还它咖哩。 呀，开车开车，我我妹妹可以打拉维美了。我老可以有那什么打打维塔蒂拉维塔巴托。你你错把米错嘛佩维错蒂帕利，所以那嘛托奥夫塔，那嘛打维奥克鲁塔，顺便马拉维蒂阿塔。你嘛卢雷阿苏尤奥图塔蒂卢维，你嘛卢雷阿苏尤奥图克鲁塔。啊，那对家蒂维家啊，塔蒂美利，所以那嘛塔巴拉维蒂阿查利，那嘛错啊，蒂吉里利亚蒂那嘛奥图达阿图阿蒂维奎，顺顺。 哦，nga mata cba la bi choti pata，哦，nga mata cba tapato，啊，sraida ta，gu le do kha kia chopi lo le，哦，nga cba ga chua chua choti a chole moja kijelo gu ch do kha chui chou nga mata nga magotaga la bi lo le，mei mi kubibwe le chu de de kasile hano tala le，ai ai de kasibili pi le chu wez de ba le chu，mi kuhok le，gu hano na le，ni gu le mbele jah hano kuh。 ิตยมีคือขกือไ่เลยเดมเบเ่แคเดมีคือขอกือกืนะนัดสมัยเลเบเล่อาแค่อเยลลุยที่เลฟุตจัเลีไม่ทพอฟุตจัเลี่เบลเลหมาะจิชโอ้ใปะฟุตจัวลิฟุตจัิเม็ดเล่ที่เนปอกปที่เลยอ่าปุ้จักขอกือเยลีผ้จักอกอกอเบเล อุติมุชเยชติเหโเชติเวลีโอโกมเป็เอาโกทอดยกกาจากุจโกรีจกจาเลอเกเพกตอีแอมก็เียกายเจกปริมเบเลอขเยจ่เยคหเชติพฟนัลยใิเยจเหคโติเชลจคโคือนั่เปเลติมุลีอ่าหคโคไม่ังมาชต่อีกมีกอติกจอบเตาด้วนันลีมีกฮอลยโอคือเคายัเยลจีกจอตาเลยอคือก็มีกอบเตานั่นช่มึงเชื่ออะไรเื่อ

น้าวิโอติฉันมิก็จะคนน้าวโพลีน้าวติฉันมิก็จะงอม้นเขยเกลี่ยงอม้นห้อยสะเขยกระแหลเขยติเชื่อถือก็รวยขะแล้วเวก็เอาไปตักสลิมเบลกเข้มแม่ก็ตักเสพวินะแม่เอาฟุตเอาใจตักวัตถุอันนี้ต่อเลย